ผมได้สั่งของจากทาง Shopee มานะครับ ในช่วง flash sale ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องแกะสลักเลเซอร์ แบบพกพา ยี่ห้อ Daja รุ่น DJ6 ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่ารุ่นนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าผมเองเนี่ยเพิ่งสั่งซื้อมาเพราะว่าตอนมันออกมาใหม่ๆเนี่ยราคาเนี่ย 6-7 พันเลยนะครับ แต่ที่ผมได้มาเนี่ยในราคาเพียงแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เหตุผลที่ผมสั่งมานะครับ ผมแค่อยากรู้ว่าเจ้าเครื่องตัวเล็กตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เพราะว่าเท่าที่เห็นในท้องตลาดเนี่ยมีราคาตั้งแต่หลักหมื่นแล้วก็หมื่นกลางๆ แต่ว่าตัวนี้ราคาถูกที่สุดแล้วนะครับ แต่ในสเปคเขาเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้มันสามารถสลักไม้ได้ สลักหนังได้ สลักเซรามิกได้ สลักวัตถุที่เป็นเหมือนกับ โลหะได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาทดสอบในส่วนของการใช้งานที่เป็นงานแบบไม้นะครับ ให้เพื่อนได้ดูกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยหากมันทำงานได้ดีเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดัดแปลงการใช้งานเนี่ยได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน DIY หรือจะเอามาใช้สร้างอาชีพต่างๆเนี่ยก็ตรงนี้ต้องลองดัดแปลงกันดูนะครับ แต่ผมมองว่าถ้าราคา 3-4,000 บาทเนี่ยมันก็ถือว่าคุ้มค่าระดับหนึ่งเลยนะครับ เพื่อนๆก็คงเห็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมแกะออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีแผ่นเขียวๆใสๆแบบนี้ครับ ตัวนี้เอาไว้ส่องในส่วนของเลเซอร์นะครับ เพราะเลเซอร์เองเนี่ยมันไม่สามารถมองด้วยสายตาเปล่าได้นะครับ อาจจะเป็นอันตรายได้ครับ แล้วก็จะมีแผ่นไม้ test มาให้ 2 แผ่นนะครับ แผ่นดำๆตัวนี้นะครับ เอาไว้ใช้ในงานของเซรามิกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นรองตัดที่มีมาให้อยู่ภายในกล่องนะครับ อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นตัวขาตั้งนะครับ ที่เขามีมาให้ทั้งหมด 4 ขานะครับเนี่ยครับเราก็บิดน็อตสกรูแบบนี้ครับ แล้วก็ตั้งขาได้เลยครับ ตรงนี้เขาเอาไว้ใช้ในลักษณะของเวลาเราใช้วัตถุที่เป็นแก้ว หรือวัตถุที่เป็นทรงค่อนข้างจะสูงหน่อยประมาณนี้ครับ ก็จะใช้ขารองแล้วก็ใช้เลเซอร์สลักยิงลงไปเลยแบบนี้ครับสำหรับผมแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ในตัวของขาตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องถอดออกนะครับ แต่ว่าตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนว่าเขามีอุปกรณ์อะไรบ้างสำหรับตัว Daja DJ6 ตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็เปิดตัวเครื่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ หลังจากที่เราเปิดตัวเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับที่มีชื่อว่าแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับตามคู่มือเนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ แต่ผมทดสอบในส่วนของ Android แล้วเนี่ยมันเกิดปัญหาว่ามันเป็นภาษาจีน แล้วเวลาจะสั่งการในการปริ้นเนี่ยมันปริ้นไม่ออกนะครับ ก็เลยต้องมาใช้ระบบของ iOS ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากระบบของตัวแอปเองในส่วนของ Android หรือเปล่านะครับ แต่ว่าพอใช้ iOS แล้วเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติดีนะครับ ส่วนก่อนจะใช้งานเนี่ยให้เรามาปรับหัวตรงเลเซอร์ตรงนี้นะครับให้มีขนาดเล็กที่สุด เพื่อที่ว่างานเราออกมาเนี่ยจะมีคุณภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนจะปริ้นงานเนี่ยก็วัดขนาดของชิ้นงานก่อนนะครับว่าประมาณเท่าไหร่แล้วก็สามารถสั่งปริ้นได้เลยทันทีนะครับ ในส่วนของการวัดชิ้นงานนะครับ ในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะมีบอก แล้วก็เราสามารถกดดูได้เลยว่าชิ้นงานเราเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับ มันมีในตัวแอปให้อยู่แล้ว ซึ่งมันใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นผมปริ้นสลักเลเซอร์ตรงนี้นะครับ ผมบอกว่าปริ้นนอกบ้านนะครับ เพราะว่าในบ้านเนี่ยมันจะเกิดควันนะครับ แล้วก็ควันไม่ได้มากนะครับ แต่ว่ามันจะมีกลิ่นของการไหม้ของไม้นะครับ ผมเลยต้องออกมาปริ้นนอกบ้าน จริงๆแล้วมันใช้งานง่ายนะครับ แต่ว่าเราต้องฝึกวิธีการใช้งานนะครับ ก็คือว่าเราต้องเรียนรู้ว่าการตั้งค่าของงานแต่ละชิ้นเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน ค่าในระดับ power ในการยิงของเลเซอร์เนี่ยประมาณไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองตั้งให้ดูนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเนี่ยครับผมก็เลือกชิ้นงานแล้วว่าอยากได้ชิ้นงานลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็เลือกว่าจะให้ มีความหนาความบางขนาดไหน พอหลังจากเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับเราต้องเลือกขนาดนะครับว่าขนาดที่เราจะไปปริ้นบนเนื้อไม้หรือชิ้นงานเนี่ย มีขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็พอเราสั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถดูได้เลยครับว่าเนี่ยพื้นที่ที่เราใช้งานเนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณนี้เท่านั้นนะครับ พอหลังจากเราเลือกพื้นที่ที่เราใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ต้องไปตั้งในส่วนของ power ของตัวเลเซอร์นะครับว่า power เนี่ยตั้งไว้เท่าไหร่ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ว่าถ้าตั้งแรงมากๆเนี่ยมันอาจจะไหม้หนักไปก็ได้นะครับ ผมเลยตั้งไว้ประมาณสัก 50 กว่า แล้วก็ speed เนี่ยอยู่มาสัก 20 กว่าเท่านั้นนะครับ อย่างในส่วนตรงนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับวัตถุที่เราจะใช้ในการสลักนะครับ อย่างผมเองตอนนี้เนี่ยเป็นงานไม้ ผมก็เลยต้องตั้งค่าให้อยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ร้อนเกินไป หรือว่าไหม้จนทะลุด้านหลังนะครับ ในส่วนวัสดุอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆต้องลองกำหนดการตั้งค่ากันดูนะครับ เพราะว่าแต่ละวัสดุเนี่ยค่าในการตั้งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ สรุปสำหรับการใช้งานของผมนะครับ Daja DJ6 ตัวนี้ผมมองว่ามันคุ้มค่านะครับ กับเงินที่เสียไปเนี่ย 3-4 พัน ที่แรกเนี่ยที่ผมซื้อมาผมรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะเสียดายเงินหรือเปล่านะ แต่พอใช้งานไปสักระยะแล้วเนี่ยผมว่าเฮ้ยมันคุ้มค่านะ ว่าอย่างน้อยเราสามารถใช้งานเป็น DIY หรือว่าใช้งานจะเป็นในรูปแบบของอาชีพเนี่ยมันก็สามารถทำได้นะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็ลองดูรายละเอียดที่ผมให้ตามลิงก์ด้านล่างของวิดีโอได้เลยครับ เป็นร้านที่ผมซื้อมานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Multibox นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทางทีมงานของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เข้ามา เข้ามา Multibox